ป่นปลาทูยั่วๆจ้า ว้าว อืม ว่าท่านสุกเด้พี่น้องแต่หน่อยห้องจะตุนเมื่อกี้ ตุนไข่ หอมหอมกินกับข้าวเจ้าครับมื้อนี้ ตุนไข่ตุนไข่ แต่หน่อยตุนเองนะเนี่ย เดี๋ยวมันยังไม่สุก
ใส่กระเทียมหลายๆมันแซ่บเลยพี่น้องมันมันหวาน
อืมแม่นครับผม ถ้าใส่หอมได้หลายนี่หวานหวานหอม
หวานหอม
ฮะให้แพ่ว่าแกก่อน ตู้สิต้มจักตัวเมีย
ต้มเบิดนั่นแหละ
ต้มหมด
อันน้ำว่าทันได้เดือดอย่าเพิ่งใส่ปลาเด้อ
อืม
ใส่ปลาลงไป
ปลาทูต้มน้ำปลาแดกก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปป่นเนาะ
จ้ะ
มันก็สุกแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าเอา
ความนัวปลาแดกใส่
ความนัวของปลาแดกเขาก็สิเอาน้ำนี่ใส่ป่นน้ำ เนาะน้ำปลาร้าที่เขาต้ม อืม มานะ ปลาทูเขาเจ้าหนึ่งมาแล้ว เขาเจ้าต้มมาจนสุกแล้ว
ปรุงอีกแล้ว จ้า
แค่ว่ากะแกหอมแกกระเทียม
จ้ะ
สิได้เต็มโคกแล้วรับรองเต็มโคกแน่ปลาสองตัวปะนี่
เป็นเชีย
อุ้ย ปิดรถเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าปิดแล้ว
มันจะเปีย <laughs> ปลาทูมันจะเปียพี่น้อง
อืม ตัดดอกข่าจะเข้า
เก็บดอกคาพี่น้อง
ดอกข่าไปกินกับป่น
โอ้กินกระปนเอาดิบกินน้ำเนื้อพุ่นเออ เก็บเอารถเก็บเอาเมดพุ่นข้างพุ่นแม่ เก็บดอกคา เผ็ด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 ดีแล้วพี่น้องกินกับปนนี่แซ่บนั่นนั่นข้างมือแม่ เออ กินกับปนดอกดิบแห้งกิน กินดี กินกับปนแซ่บ อืม
ลวกกาแฟกินดิบ
แต่ว่าแพ้ว่ามักลวก อืมเห็นนะดอกขาวๆสิกินกับลาบกับก้อยนี่ว่าสุดยอดมาก
นี่มันเฒ่าแล้ว
อุ้ย
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
ไป ป่นหมดสองตัวไปกินแลงพร้อมพี่น้อง ปลาร้าเอาไว้ใส่ ตำตำ
เดี๋ยวตำพริกให้แหลกก่อนแล้วเราแกะเนื้อปลาใส่
ครับ หลังจากที่แพรวา ตำละเอียดแล้วแพรวาก็จะมาแกะจะเนื้อปลาครับผม แกะจะเนื้อปลา ทิ่มใส่เลย ประตูเอาแต่เนื้อมัน
ต้องเลือกกลางดีๆเนี่ยพ่อ
ต้องเลือกกลางดีๆก็จะมีเนาะ
พุ่นน่ะ เจ้าจำได้บ่คะพ่อเจ้าตอนนั้น
อืมมันมักติดข้อตะหน่อยพี่น้อง ก็ที่ตะหน่อยบ่มักกินปลาก็คือหนึ่งสาเหตุมาจากกลาง แพรวากะ แกะเนื้อปลาอยู่
เดี๋ยวเขามา
ป่นปลา ค่าเดียวครับผม ว้าวเนื้อปลาเต็มๆเลยปลาสองตัวก็ได้หลายเถอะ อ่ะตำ ตำให้มันเข้ากับพริกกับหอม ว้าว แม่กินก็ผักสดเลยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเจ้าสิลวกผัก
บ่ลวก
บ่ลวกดอก
ข้อยสิไปซื้อบักแตง
อุ้ยมีสตอด้วยวันนี้
เออมีสตอ
มีสตอด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่ผักกระถินนะครับสตอมาจาก แดนใต้ นี่แพรวากระตักเอาน้ำ น้ำต้มปลาแดกใส่น้ำ ป่นปลาค่อป่นปลาดุกก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าถ้าป่นปลาสดก็ต้องใส่ดับคาวนำ เนาะแม่เนาะ พวกตะไคร้ ใบมะกรูดดับคาวนำแม่นบ่แม่
แม่น
อืม อย่าไปใส่ข่าเด้อ
มันเป็นต้มยำ
เป็นต้มยำ มักน้ำมักน้ำหลายก็ใส่หลายพี่น้องมักน้ำหน่อยก็ใส่หน่อย
พ่อมักหลายรึมักน้อย
อืมพออุจุแม่พอในน้ำ พอในน้ำราดเขาอ่อนไหมพอสุ่มแซะๆไหม อืมเวลาตักกินกับข้าวเจ้ามันจึง ถ้ามันแห้งไปมัน แล้วแต่คนมักแต่ว่าตาหน่อยมักมีแฉะๆเนี่ย เวลาลง เวลามันละลายน้ำมันสุ่มเข่าไหม สุ่มข้าวเจ้าไหม ถ้าข้าวเหนียวมันจังแห้งก็ได้เพราะว่าข้าวเหนียวปั่นเอาเนาะใส่ผงนัวครับผมน้ำปลาน้ำปลาจะฟ้าวใส่หลายเพราะว่าน้ำปลาร้าเฮาคนเอาเลยบัดนี้ว้าวกูดกูดบ่ก็ได้กับข้าวเดี๋ยวแพรว่าสิเอ่อย่ำหัวหมูให้อีก
แบ่ง แบ่งใส่กระปุกไว้ก่อน
ก้างหมูแม่
บ่หอม
หอมน่ากินมากซอยต้นหอม
ป่นแห้งก็ได้เด้พี่น้อง
ฮะ
ป่นแห้ง
ป่นแห้งเออป่นแห้งสำหรับกินกับ
แล้วก็ยามเราสิกินเราจั่งมาเอาน้ำร้อนคนเอา
โอ้ติโอ้ป่นแห้งๆไว้ติ
จ้า
โอ้
ป่นแห้งแห้งใส่ตู้เย็นไว้
อืมเฮ็ดไปฝากทางกรุงเทพกรุงไทยก็ได้เด้อ
โอ้ย เพิ่นก็มีปลาทูอยู่ดอก
บ่แม่นเฮ็ดน้ำพริกว่ะเฮ็ดแบบแห้งไหมปลาย่างเนี่ยปลาทูย่างเนาะแล้วก็ไปใส่น้ำพริกเอาใส่น้ำร้อนกินกับข้าวเอาน้ำลายแตกพี่น้องคนอีกเทียชิมเมืองชิมเมืองครัวเลอะเลอะกับคุณแพรตื่นสาย <laughs> เป็นจังได
โอเคละ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้พี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ติดตามแซ่บๆไปด้วยกันครับกับป่นปลาทูว้าว very good ป่นปลาทูยั่วๆจ้าว้าว